สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอัปเดตอาการนะครับ ก็อาการก็ดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีเจ็บคอมี เสลดเสมหะนะ ก็ทานยาแล้ว ตอนนี้ก็รู้สึกง่วงนะยาเขาจะเป็นยา ฟ้าทลายโจรแล้วก็ยาแก้ แก้หวัดนะครับแก้แพ้นะครับ ก็รักษากันไปครับ กินยาตามที่หมอสั่งนะ กักตัวให้ครบ ก็คงจะหายนะครับ หมอให้หยุดถึงวันนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวขอตรวจดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีเชื้ออยู่หรือเปล่านะ ก็สู้ๆกันไปนะครับ คนที่ติดอยู่ก็รักษากันไปนะอย่าท้อแท้นะครับอยู่ในห้องก็ ต้อง ทานยาแล้วก็นอนเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเดี๋ยวก็หายนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เป็นก็ให้ ป้องกันกันไว้นะครับ ให้ป้องกันนะเพราะว่าไม่เป็นดีกว่านะครับ พอเป็นแล้วก็จะลามแล้วถ้าเรายิ่งเราไม่รู้ด้วยนะ จะติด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 กันไปโอ้โหเยอะขนาดไหนเนี่ย ไปเรื่อยเลยนะครับเราไม่รู้เลยนะลามไฟลามทุ่งเลยนะครับ นั้นอย่างนั้นเราก็ต้องป้องกันไว้นะครับไม่เป็นดีกว่านะครับ ให้เชื้อมันหายไปนะ ก็ยังไงก็ขอให้ประเทศไทยผ่านพ้น วิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ขอให้ได้นายก รัฐมนตรีมาบริหารประเทศเนาะให้ เจริญรุ่งเรือง อย่าให้มีปัญหา ให้ประชาชนมีอยู่ดีมีสุขกันนะครับ ก็สู้ๆครับทุกคน วันนี้มาส่งกำลังใจให้ ให้กำลังให้กำลังใจตัวเองด้วย นะครับ สู้ๆครับทุกคนสวัสดีครับ